ปั่นปลื้ออีกินเลยก็ไม่จ่ายแต่เลย
สวัสดีนะครับ วันนี้ก็พบกับถาปกรณ์ลายวิไลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เป็นวันคล้ายวันเกิดของคนบางคน นะครับ ซึ่งคนคนนี้นะครับ ซึ่ง อ่าเป็น
อย่าบอกน้องแล้ว ว่าน้องอะไร
ใคร เป็นผู้ที่มีบุญคุณต่อเรานะครับ
นอนบ้านยา นี่นะ
ก็คือเป็นผู้ให้กำเนิดนั่นก็คือ เด็ดแม่
อืมก้มป้าก้มป้า
นะครับเด็ดแม่ก็คือลูกพี่ของเราเองนะครับเด็ดแม่
อืม
นะครับ ทีนี้ ตอนกลับจากโรงเรียนเมื่อกี้ก็ได้แวะซื้อ อ่าขนมเค้ก
อย่าบอกน้องแล้ว
นะครับขนมเค้กเพื่อมา
อย่าป่าน้องมานอนนี
birthday หม่อมแม่นะครับ
่
อ่ามาดูขนมเค้กของเราครับ
อืม
อ่านี่แจ๋ว
เดี๋ยวไม่ใจเหลืองมันอะไรต้องวนมัดแล้วเดียว
<laughs> ตอนนี้นะครับก็ อ่ารอให้เด็ดแม่
อยากกินเอาไปหมากเร่งกินแล้วอ้วกอีแตกเหลา
เอาปลา ปลาย่าง แล้วก็ ยำไข่เยี่ยวม้านะครับ ฮะ
กินจนว่าเหมือน
มาดีเดี๋ยวนะยำไข่เยี่ยวม้ามาให้เรานะครับ
ไก่ก้าแบบไม่ไหวเลย
ก็คือเป็นการวางแผน
กินปนานอยากนุ่งกับปอดย่อยก่อน
นิดๆหน่อยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะครับ นะ ทีนี้เดี๋ยวเราตัดภาพไปชมกันตอนที่
มา
เด็ดแม่มาเลยดีกว่านะครับ
นอนแต่อยากอยากกอดเนี่ยอยากกอดน้อง
ไป ตอนนี้ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ จุดเตียงก่อนจุดเตียงก่อนจุดเตียงก่อนแป๊บนึง
อืมปลา เนี่ย กินได้ปลาแกงไม่ถือ เผื่อน้ำใจนั่นกระจายต้องเน่านี่ โอ้แต่อยากให้เดี๋ยวมาอยากกินไปนะมึงรอไปตรงน้องเดือดเล่นนะน้อง กูมาไปตรงมึงแล้วของเนี่ย
ร้อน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  ไปกันไปกัน Happy birthday to you Happy birthday น่าจะร้องเลย Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาไว้ป่อนก่อน
นุ่มหม้อแกง
จัตตโรธัมมาวัฏันติอายุวโนทุขังพลัง เอาไปกัน เอ
นุ่มหม้อแกงเลยแหละไอ้เบเจียว
อ
เขาไม่เอา นุ่มหม้อแกง
ไม่ตันได้เจอได้แต่เจอเก๊ก็ไม่กินแล้วแต่เดี๋ยว
นุ่มหม้อแกงไง
<laughs> อามานี่นอนไม่รู้เรื่องกันรับ
รับจริงเลยเนี่ย
เอ
นอนแล้วแล้วโต๊ะ
อ
ก็อ่อนนี่
เช็คเรื่องอะไร เออเดี๋ยวแล้ว
ฝ่ายตึ้งเตะกัน
อืมเดี๋ยว
เออไปตึงเตี๋ย
เดี๋ยวตากินเนี่ยไม่ก็อยู่ตัวเดียวไหนนู่น
ไร
เออเราไรแต่มันอยู่คนเดียว
มันนอนเนี่ย
อืมงานได้
มัน อัดมันมั่งเลย
รับปากหาเรือน้องก็เบิดเรียน
เออไปจ้องไปกันนั่นเราไป
เดี๋ยวที่
เออรับปากหาเรือน้องเออ
ทำมือเลย เออเออ
ฮะ
นี่ลูกเบา
นี่
มือ
เรียบร้อยเดี๋ยวแสดงไว้รับเดี๋ยว
เออ
อืมนวลเดียว
เรียบร้อยเลยอ่ะ
โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
Happy birthday to you ปิ้วปิ้ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday นะคะน้องตุ้ย รักน้องตุ้ยที่สุดเลย อ่าสุขสันต์วันเกิดนะคะคุณแม่อ่า น้องก็ขออำนวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย คอยคุ้มครองปกป้องรักษาแม่นะ ให้แม่สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ให้เบียร์น้องใจเยอะๆ <laughs> ขอให้แม่นะ อยู่กับน้องไปนานๆ มีความสุขในทุกๆวันนะคะ แล้วก็รวยรวยรวยซื้อหวยก็ขอให้ถูกหวย แบบ ขอให้คิดอะไรหวังอะไรสมปรารถนาทุกๆประการนะคะ น้องก็จะตั้งใจเรียนนะคะ เป็นเด็กดีของแม่ แล้วก็จะเรียนให้จบเหลืออีกปีนิดๆแล้ว เดี๋ยวน้องจะเป็นครูที่ดีนะคะ ตามพี่ซีไปเลยอ่ารอดูซิว่าได้เกียรตินิยมหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ขอโทษนะคะ แต่ว่าจะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ รักนะน้องตุ้ย รักครอบครัว รักทุกคน รักพี่ซี รักพี่เบียร์ รักพี่ รักทุกคนเลยอ่า